กาละแม่เก็บตก น้องกาละแม่สวยไปหมด
ขอแนะนำแบรนด์เม็ดผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยและโสม
สวัสดีค่ะได้เวลาเพลิดเพลินข่าวดีจักรจี้หัวใจกับกาละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะข่าวแรกวันนี้ไปฮังการีไปดูซิว่าหมาน้อยเนี่ยเขาว่องไวขนาดไหนค่ะ
ก็กีฬาน้องหมากระโดดคาบจานร่อนนะสิจ้าคุณจ๋าเขาว่าแพร่จากอเมริกามายุโรปโดดไกลมาถึงฮังการีแล้วนะเนี่ย แถมจะเป็นการแสดงฝีมือของทั้งคนทั้งหมาเป็นครั้งแรกที่กรุงบูดาเปสต์ซะด้วย งานเนี้ยเจ้าของหมาไม่ได้มาเพื่อชนะลูกเดียวนะแต่มามอบความสุขหรรษาให้ happy กันทั้งครอบครัวรวมถึงพี่ไทยด้วยจริงไหมจ๊ะคุณจ๋า
โอ้โห หมาไม่ดีใจเท่าคนนะคนได้สุดๆแล้วแต่มันน่ารักจริงๆเลยเนาะเอาไปอีกอย่างแล้วกันเรื่องนี้ก็ต้องอาศัยความไวเช่นกันมันคืออะไรอ่ะ
โอ้จ๋าสุดยอด โค้ชทีมอเมริกันฟุตบอลแคนซัสซิตี้เอาตู้มาตั้งกลางสนามจัดให้นักเล่นคอยเปิดประตูหนึ่งคน อีกหนึ่งคนนี่ค่ะคอยรับลูกอยู่ในตู้นะคะคุณโอ้โห เอาเปิดวับเอาเปิดนี่ฝึกทักษะในการรับลูกทุกสถานการณ์นะ work มากๆเจ้าค่ะอุ้ย
โอ้ตายถ้าเปิดปิดกันไม่ทันนี่กระเด็นกระดอนเลยนะเนี่ยนะเอามาอีกอย่างวันนี้กินลงกีฬาแล้วเอาฮูลาฮูปมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่ก็ยังใส่ไม่เป็นอยู่นั่นน่ะ อ๋อโอ๊ยไม่ไหว
มาตรวจเยี่ยมโครงการอย.น้อยที่โรงเรียนชุมชนบ้านใหม่หนองไทรเมืองสระแก้ววันก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องๆหนูหนูก็ขนฮูลาฮุปมาใส่หน้าดำหน้าแดงให้คณะผู้บริหารอย.ดูเป็นบุญตานี่แหละค่ะ <laughs> ไงคะชอบไหมลุงชอบหมาโอ้ ยิ่งอีหนูรายนี้เนี่ยโอ้โหแม่โอ้ย speed หนูยังกระติดเทอร์โบมาเลยนะจ๊ะโอ้ย
โอ้ยโยกไปไหนคะหนูขาโอ้โห speed แกเอวเอวนี่คงโคตรเล็กนะว่างๆมาสอนพี่หน่อยไม่เป็นน่ะเอามาถึงคำคมนะจ๊ะเขาบอกว่าเวลาไม่คอยท่าวัยชราไม่คอยใครหยิบกระจกมาทันใดตกกระจายหน้าใครเนี่ยหน้าใครหน้ามันนะคะคุณชลดาเดชอุดมค่ะหมวดการทางแกลงจังหวัดระยองค่ะหมดเวลาของกาละแมและเก็บตกแล้วนะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
Nobody, nobody but you. Nobody, nobody.